อ่ะก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ และในสำหรับคลิปนี้เราจะมาแถลงเนาะ ก่อนอื่นเราจะบอกก่อนว่าจะกลับไปใช้ชื่อเดิมก็คือชื่อเราจริงๆอ่ะชื่อจริงๆที่แบบว่าคนแถวบ้านในคุณครอบครัวเรียกก็จะเรียกว่ามัดนะคะ ชื่อ มินจิเนี่ยเป็นชื่อที่แม่แท้ๆตั้งให้นะคะ ก็ไม่ได้เรียกว่าเชิงว่าจะตั้งให้นะคะ ก็คือแบบว่าจะตั้งให้อยู่แล้ว แต่ก็คุณปู่ก็ด้านมาตั้งบอกว่าใช้ชื่อมัดอะไรเงี้ย แกก็เลยไม่ได้บอกว่าเอออยากใช้ชื่อนี้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็เราเนี่ยจะกลับไปใช้ชื่อมัดเหมือนเดิม ทุกคนน่ะก็สามารถเรียกชื่อมัดได้นะคะ ได้เลยตามปกติ บางคนบอกว่าชอบชื่อมัดมากกว่าเนาะชื่อมากกว่ามินจิก็ดีใจนะคะ ที่แบบว่าที่แจ้งข่าวแบบนี้ไปก็ให้กับบางคนก็บอกว่าเออชอบชื่อมัดมากกว่าอะไรเนี่ยแบบนี้นะคะ และแน่นอนว่าหลังจากลงคลิปนี้ไปเราจะเปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะคะ เพราะว่าเราอะอยากใช้ชื่อมัดอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าใช้ชื่อ CHON MIN JI เนี่ยมันก็กระไรกระไรอยู่ใช่ไหม เออ ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อช่องว่า มัสลูม แล้วก็จี้นะคะ ความหมายนั้นนะคะก็บอกคร่าวๆก็แล้วกันก็คือเป็นออกไปทางภาษาเหนือนะคะ แล้วก็เป็นอาหารด้วยนะคะ ก็จะมาแจ้งบอกแค่ว่าเปลี่ยนชื่อช่องนะ แล้วก็จะกลับไปใช้ชื่อเล่นชื่อเดิมนะคะ ทุกคนก็สามารถเรียกได้นะคะถ้าทุกคนฟังจากเสียงตอนนี้ก็คือเพิ่งหายจากการไม่สบายเนาะ ป่วยมาตั้งสามวันติดเลยนะคะ ก็ไม่สามารถทำคลิปของนาจิต่อได้ แล้วก็ไม่สามารถทำคลิปอื่นๆต่อได้เลย ถ้าใครที่รออยู่ก็โปรดรอนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราก็ไปเล่น อาร์ตไฟด้วยนะคะ ก็อาจจะทำจริงจะทำให้เสร็จเนี่ย ก็อาจจะเป็นต้นเดือนหน้านะคะ เพราะว่าเดือนนี้ขอเล่นอาร์ตไฟก่อนนะคะ ก็ตอนที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือกำลังวาดรูป กำลังจะเอาไปโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ รูปที่วาดเสร็จก็จะมีลงอยู่สองช่องทางนะคะ ก็คือเพจ Facebook แล้วก็ เอ่อ Twitter นะคะ แล้วก็อีกช่องทางก็คือใน อาร์ตไฟ นั่นแหละ เพราะว่าต้องส่งไปให้ ต้องส่งโจมตีไปให้กับเจ้าของงานเขาเนาะ อันนี้ก็คือตัวละครของเขานะคะ ก็คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลังจากลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บก็จะเปลี่ยนชื่อเลยนะคะ แล้ว ก็จะปิดโปรไฟล์ YouTube หน้าปก YouTube ก่อนนะคะ ขอเวลาไปวาดรูปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวขอไปวาดรูปก่อนนะคะ อาจจะเอาไปออกธีมเกี่ยวกับเห็ดนะคะ เห็ดเนาะ เพราะว่ามีมัสลูมอยู่แล้วใช่ไหม เออ ก็ทำออกเป็นธีมเห็ดไปเลยนะคะ แล้วก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ และยังไงก็ขอฝากตัวใหม่อีกครั้งนะคะ ฝากตัวมัดคนนี้ไว้ด้วยนะคะ